สวัสดีครับเฮียครับผม ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับผมได้เนาะ
อ่า
โอเคครับวันนี้ก็อยู่ที่หน้านะครับจอหนังนะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์อีกแป๊บนึงครับผมครับผมอันนี้นะครับผมเป็นของค่ายไหนครับผมขอสอบถามนิดนึงครับผม
เอ่อ ก็หลักๆก็ไอ้ภาพยนตร์นี้ก็ใช้เครื่องเสียงของกิฟต์อยู่แล้ว
ไอเอสภาพยนตร์ โอ้กิฟครับผมครับ อลังการมากครับผมระบบวางตู้นี่เยอะมากครับครับผมตู้นี่เป็นรุ่นไหนครับผมตู้ซับ
เอ่อก็จะเป็นเฮิร์นโปร แล้วก็เสียงกลาง เอ็นลืมชื่อรุ่นอะไรนะอ่านั่นแหละ
ของกิฟนะครับตัวนี้
ใช่ฮะคือทั้งระบบเลยครับ
เป็นของกิฟเนาะ
ใช่ฮะ
อ๋อครับผม จอใหญ่มากครับจอขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ยี่สิบเมตรครับ
ยี่สิบ
อ่าก็เป็นจอขนาดกลางของเรา
อ๋อครับ
เรามีใหญ่สุดถึงสามสิบสองเมตร
โอ้โหเลยครับสามสิบสองครับอันนี้เป็นเป็นไซส์เลยครับตัวนี้
นะครับ
เป็นไซส์กลาง
อันนี้ยี่สิบเมตรก็กลางๆครับอ่าจะมีสิบหกเมตรและสิบสี่เมตรเล็กสุด
กลางๆเนาะ อืมครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินดู
ครับนะ
ภาพรวมในงานได้เนาะโอเคครับผม
ไว้ช่วงเย็นๆประมาณห้าโมงเจอกัน
เออ ครับผมได้ครับขอบคุณเฮียมากครับผมครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นชุด
มีชุดดีเลยด้วย
ทั้งระบบนะครับนี่ก็เป็น ชุดอันนี้ด้วยนะครับของกิฟอันนี้ก็เป็นของกิฟนะครับ
ดูมงคง
เยอะมากนะครับ มีมี รอบเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูตู้ลำโพงนิดนึงครับผมตู้ลำโพงนิดนึง อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นของกิฟนะครับ มันน่าจะเป็น surround หรือเปล่าครับผมตัวนี้ ทำเป็น surround นะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ ของกิฟนะครับ ตัวนี้ โปรแกรมวัตต์อยู่ที่หนึ่งร้อย นะครับ อ่ะโอ
ดูตู้เบียดกันครับผม
เคแล้วเราไปดูตรงนู้นกันวันนี้มีหลายค่ายนะครับเห็นไหมครับจอหนึ่งสองสามสี่ด้านหลังก็มีอีกนะครับเยอะเยอะมาก
เบียดข้างละเท่าไหร่นะครับหนึ่งแปด
ยี่สิบสี่
สามยี่สี่ข้างละยี่
ข้างละยี่สิบสี่ใบครับผม อ่าน่าจะสิบแปดครับ ข้างละยี่สิบสี่ใบ สี่สิบแปดใบซับสี่สิบแปดใบนะครับทั้งหมดใน เอ ไอ ภาพยนตร์นะครับ เอ ไอ ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ครับผมอันนี้เฮียเขาบอกว่าเป็นชุดกลางๆนะครับอลังการมากครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินดูภาพรวมในงานนะครับว่าในกิจกรรมครั้งนี้นะ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินดูบูธนะครับบูธจัดงานว่าในบูธจัดงานแต่ละบูธนะ มันมีอะไรบ้างนะครับ ครับอันนี้น่าจะเป็นแท่งไฟครับพี่บอยนี่
ได้ครับผม
แท่งไฟแท่งไฟที่มันสวิง
แล้วต้นเสียงกลางตัวนั้นเราอ๋อต้นเสียงกลางตัวนั้นมันคล้ายๆกันกับตัวทำดีเลย
คล้ายๆกันแต่ว่าคนละรุ่นพี่บอยอยู่ตรงนี้พอดี
ได้เลย พอดีเลยโอ้โห
อ่าสวยๆ
ยังรอ
โอ้โหสายนี่มันกี่คอพี่บอยเนี่ย
สายสี่คอครับ
มันใช้เป็นระบบอะไรเนี่ย
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ไม่รู้เลยครับผม
นี่ครับ
สี่คอหรือเปล่ามันไม่ใช่สี่นะพี่บอยครับผมสิบสองใบนะครับกิฟต์ทั้ง
ยี่สิบสี่ดอกเนาะ
ยี่สิบสี่
อ๋อเพราะ
ครับผม
ลงตัวกับตู้ตู้เบียด
ตู้
อ่าตู้เบียดก็ยี่สิบสี่
พอดี ยี่สิบสี่พอดีครับผมอันนี้มันน่าจะเป็นชุด power หรือเปล่า
ใช่น่าจะใช่ครับ
เอ่อเขาคุมไว้อยู่
อ่าเขาคุมไว้เรายังไม่กล้าเปิดเลย
อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน
ไปได้เลย
ไอ้นี้ก็เป็นค่ายของนิวนิวจักรินไหมพี่ฟอย
ใช่ครับผม
อ่านะครับโอ้โหดูตู้ซับ
เรารีวิว
ดูฮอนแล้วผมดูพาดีฮอนขออนุญาตสอบถามครับพี่ครับ ครับผม ตัวนี้ฮอน unit เป็นรุ่นอะไรพี่
แปดร้อยแปดร้อย
ใหญ่ยัง แปดร้อยห้าสิบเนาะตัวนี้โอ้ของ เอส เอ
ใช่ครับ
แม่เหล็กสองก้อนครับผม
เขาเรียกอะไรครับ
unit
ฮอนเหรอ
ออนครับ
เขาเรียกฮอนมัน
เขาเรียก driver ครับ
driver
driver
เสียงน่าอลังการ
ไม่ใช่ฮอนธรรมดานะฮอน
ครับผม
มาก
อันนี้มีชื่อชื่อเรียกเต็มๆไหมพี่ปากพวกนี้มันมันมันเป็นชื่อเขาเขาเรียก
อันนี้เป็นปากสร้างครับ ปากของชอภาพยนตร์อยู่
อ๋อชอภาพยนตร์
อยู่เมืองกาญจนบุรีครับ
อ๋อครับผม ยอดมากครับ
แล้วนี่เราก็ต้องพา
ขนาดปากนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเสียง
ใหญ่มากครับ
ยอดมากครับผม ดูครับขนาดปากกับผม มานี้แหละอ่าอันนี้ก็จะแขวนนะครับขึ้นนั่งร้านตรงนี้ครับ อ่าตอนนี้ก็พี่ๆช่างกำลังประกอบ
มีตู้ด้วยครับผม
เดี๋ยวเรามาดูตู้ตู้
อ่ะเขาเรียกว่าสูตรอะไร
โอ้น่ามันดอกกี่นิ้วนี่ พี่ครับ ขออนุญาตสอบถามครับมันกี่นิ้วครับพี่ตัวนี้ อะไรนะ ยี่สิบสี่นิ้ว โอ้โห สุดยอดมากครับพี่ ยี่สิบสี่นิ้ว
ดอกใหญ่เบ้อเร่อเลย
ใบละหนึ่งดอก อันนี้มันเขาเรียกสูตรอะไรครับพี่ตัวนี้ ตัวตู้ตัวนี้มันสูตรอะไรครับรุ่น แอคคาครับผม โอ้โหนะครับ
รุ่นนี้ใช้แจ็คสเปคคอนไม่ได้ขั้วละลาย กดอย่างเดียว
ดอกตุมตามนะครับดอกตุมตามสุดยอดมากครับยี่สิบสี่นิ้วครับผม ใหญ่มากพี่บอย
สุดยอดมากครับ
ข้างละกี่ใบเนี่ยสองสี่หก แปดสิบสองสี่สิบหกแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับผม
ยี่สิบสี่ไหม ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ใบ
เดิม แสดงว่าหนัก
อ่านะครับอันนี้จักรินนิวจักรินนะครับอันนี้ก็เป็นฮอน เอ เอ ครับผม ตัวรุ่น แปดร้อยห้าสิบวัตต์ บี ยู สามแปด เอ็ม แอล Unit นะครับ มันเป็นของชอภาพยนตร์นะครับที่ จังหวัดอะไรล่ะจังหวัดกาญหรือเปล่าครับผมตัวนี้เป็นปากแปลงครับผม
ปากสร้างครับ
ปากซี่สร้างขึ้นมาครับผมตัวนี้แต่ว่าน้ำเสียงเนี่ยสุดยอดครับผมตัวนี้ อยากฟังจริงเลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเราจะมีโอกาสได้ถ่ายไหมตอนเย็น <laughs> ฝนจะไม่ตกก่อนครับผม ยอดยอดมากครับผมโอเคครับตู้ซับนี่ก็ข้างละยี่สิบสี่ใบน่าจะเป็นโจทย์ข้างละยี่สิบสี่ใบครับผมเห็นรู้สึกว่ายี่สิบสี่ดอก ครับผม ฝั่งนู้นก็มีอันนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับผมโอเคครับชุดนี้ผ่านไป อันนี้ค่าย แอล ที ภาพยนตร์นะครับ แอล ที ภาพยนตร์ก็ตั้งรู้สึกว่าจะสมบูรณ์แบบละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไปเกือบแปดสิบแล้ว นะครับก็กลางจอตู้ลำโพง แล้วก็เรามาดูตรงนี้นิดนึงครับผมตัวเสียงแหลมนี่โอ้โหใหญ่นะครับ อ่าเสียงแหลมนี่ก็ประมาณนี้แหละอย่างที่เห็นผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรครับผม ส่วนฮอนนะครับปากฮอนตรงนั้นจะเป็นของ เอส เอ unit เดี๋ยวผมพาไปดู unit unit รุ่นอะไรเนาะนี่ของค่ายนี้เอ้ยใช้เป็นตัวเดียวกันกับ ชุดเมื่อกี้ครับผม ดี ยู สองหก เอ็ม แอล แปดร้อยเอ้ยอันนี้วันนี้น่าจะตัวสเปคต่ำกว่าครับ ตัวนี้เป็นตัวห้าร้อยห้าสิบวัตต์ ครับผมตัวนั้นมันแปดร้อยห้าสิบ ครับสเปคโอเคตัวนั้นจะจะสูงกว่าตัวนี้ครับผม สุดยอดมากครับผมตู้ลำโพงนะครับ เดี๋ยวส่องดูก่อนมันคือรุ่นอะไรเนี่ย อันนี้การวางดอกนะครับ มันจะคว่ำหน้าลงตู้หนึ่งมีสองดอก รู้สึกว่ามันจะเป็นดอก เอ่อ ยี่สิบเอ็ดนะครับดอกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนิ้วสองดอกนะครับตู้หนึ่งมีสองดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรสิบสองใบครับผมสิบสองใบก็ยี่สิบสี่ดอก ครับผม สี่ดอกนะครับ แอล ที ภาพยนตร์ครับผมส่วนขุมพลังเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ขุมพลังอีแม่เจ้า power อะไรมันใหญ่ยัง
พลังหนักแน่น
เออเฮ้ย ยอดนะครับ ขุมพลังวันนี้ นี่นะครับ เอช เอ แปดพันห้า ครับผม
อันนี้เอามาครึ่งแท่น
อ่านี่ครับผม
เอามาครึ่งหนึ่งใช่ไหมพี่
ครับทั้งหมดมันมีสิบหกแท่น
อ๋อ อันนี้มันเป็นแอม
อันนี้เอามาสี่สิบแปด
อันนี้เป็นแอมประกอบไหมพี่
สี่ร้อยยี่สิบแปดดอกครับ
ตัวนี้เป็นแอมจากไหนครับตัวนี้
เฮอริเทคครับเฮียอู๊ดภาคกลางคนทำของไอ้ทีซีพันเทพันห้า
อ๋อเป็นเป็น อ่าครับผม อันนี้เป็นของจอหนังของค่ายอะไรครับ
แอล ที ภาพยนตร์สุรินทร์ครับ
แอลทีภาพยนตร์สุรินทร์
ใช่
อ่าอยู่ที่อำเภออะไรครับ
โบเช่
บัวเชษเนาะอันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชม ตัวนี้มันเป็นแอมประกอบใช่ไหมครับพี่หรือเป็นแอมค่ายเลยบริษัทเลยอ๋อครับผม
บริษัท ใช่ ผมถ้าเป็นหน่วยเล็กผมก็จะใช้ดิจิตอลหน่วยที่สอง
อืมครับผม
อันนี้ผมเอาอนาล็อกมาเล่นบ้าง
อนาล็อกอันนี้เป็นชุดเครื่องปรุงอนาล็อกแล้วเนาะเป็น
ฟรีใช่ครับ
pre อ่า
อ่าชุดนั้นดิจิตอลมิกมาเล่น
ครับผม อืมครับผม ครับผมอันนี้ก็ system ก็ถือว่าอลังการมากนะ <laughs> ตอนนี้อันนี้จอขนาดเท่าไหร่ครับผมที่มาลง
สองเมตรครับผม
สิบสองเมตรเนาะมาลงวันนี้
ถ้าจอผมใหญ่สุดก็ใหญ่สุดในไทย
อ่า
สี่สิบสี่สิบเมตร
ใหญ่เลย สี่สิบ
ลองค้นหาดู
อืมครับผมตัวตัว
แอล ที ภาพยนตร์
sub นี่เป็นดอกกี่นิ้ว
ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วเป็นดอกตู้หนึ่งสองสองดอก
ใช่ ใช่ครับตัวหนึ่ง
เป็นรุ่นอะไรครับ
ตุ้มตามเหมือนกันครับตุ้มตามกับเจ้านั้นเลย
ตุ้มตามอ่าตุ้มตามเหมือนกันกับเจ้านี้เนาะค่ายเดียวกันเนาะ
ค่ายเดียวกัน ทีมงานเดียวกัน
อ่าตัวนี้เป็นขนาดยี่สิบเอ็ดเนาะ
ใช่
อ่า
ร้อยห้า
ร้อยห้านิ้วเหมือนกันนะครับโอ้อลังการมากครับผมเดี๋ยว
ทั้งหมดมันร้อยยี่สิบดอกครับ
<laughs> ทั้งหมดเลยอ่าตัวฮอนนี่เราก็ใช้เป็นเอสเอเนาะ
เอสเอ ครับใช่ครับ
เอสเอ ทั้งเซตทั้งปากด้วยไหม
ครับ
ปากก็ เอส เอ
แหลม เอสเอ
unit แหลม เอส เอ อีกแหลมแหลมตัวนี้ก็ เอส เอ ใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ครับมีแค่ปีแค่เป็นตุกตาม
S อ่าอ่าครับผม เอส เอ ทั้งชุดนะครับใครสนใจติดต่องานนะครับก็
มาในเพจหนังกลางแปลง
อะไรนะ
แอล ที ภาพยนตร์ครับ
แอล ที ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับฝากไว้ด้วยขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับผมครับผมที่แนะนำวันนี้โอเคครับผมอันนี้ของ แอล ที ภาพยนตร์นะครับ ยอดจริงๆครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นมันไหม
ไปไปดูกันฝั่งโน้น
ครับผม ฝั่งนู้นครับคราวนี้ อันนี้ฮิปโปพาทัวร์นะครับ วันนี้ก็มาด้วยกันก็สองสามคนนี่แหละครับผม
ตัวจนร้อนแล้ว
ทัวร์จนร้อนแล้วครับผม